ครับจะมาตำส้มตำกินกันนะครับก็อย่างไรนะมึงเก็บดีๆดิ
ยังรัดไหนครับ
สวัสดีครับผมนนท์ทำกินครับ นี่ครับ นี่เรามาทำส้มตำกลางริมทานนะครับ
ครับดูบรรยากาศแล้ว
ไปใช่ดิใช่อย่างนี้อย่างนี้
ไอ้ลูกตามนี้
มาเร็ว
เอากระเด็นออกมาเลย
ไอ้ข้างในมีปลาฉลาดบอกกูจะ
เอามะนาวให้ไปได้ไหมวะเอา
เออ
ฮะไปทำไรน้องไปแล้ว
อุ้ยและนี่ก็คือมะนาวครับวัตถุดิบที่เปรี้ยวที่สุดครับ
ลูกก็ตามกันเลยพอ
ใส่ลงไปเลยใส่ทั้งเปลือกเลย เออต้องแบบนี้ดิวะ
ขมอะ
นี่ครับ
เราใส่มะนาวก่อนนะครับ แต่เราจะใส่อย่างอื่น
ใส่เปลือกเลยครับคนๆเลยครับ
เนี่ยครับน้ำปลาร้าครับ
ใส่โกโก้คันนะครับเนี่ย
กินได้ครับโกโก้
มาลาจริงไหมครับ
ชิม นี่
ใส่ทั้งสองแก้วครับฝาฝา
กินให้ไปเลยครับ ความอ้วนคือลดพรุ่งนี้ครับ นี่ก็คือชูรสนะครับ
ถ้าตายไปก็กินไม่ได้ครับรีบกินครับ
ใส่กี่ช้อนโต๊ะบอกมาด้วย
ห้าช้อนครับเดี๋ยวหัวโล้นครับ
ใส่หลายเชฟหลายใส่น้อยเชฟน้อยครับ
โอ้
นี่ครับ
ย
ชูรส
ใส่อีกครับแซ่บมากๆครับ
พอแล้วพอแล้วอืมอุ้ยอุ้ย
เข้าปะโทษโทษโทษ
เกือบเขา นี่ครับน้ำตาลปี๊บครับ
แบบนี้เลย
เรามา
เพิ่งขโมยมาครับ
อืมใช่ครับ
จากถุงกันเลยครับ
อุ้ยอะไรต่อวะ
ขโมยมาจากบ้านอภ
ไอ้ลุงอย่าโยน
อภิชาติสังอ่อนดีครับ
ครับผม
มึงไปเอามาจากบ้านในตัง
แปะพิกัดครับ อยู่ที่ไหนครับ แปะพิกัดเลยครับ
ไอ้ตังอะปัญญาอ่อนดีก็เด็ดเลยชนะที่ปัญญาอ่อนดีอืม
ครับถ้าตกครับ ทิ้งครับ
กลับเอามากิน ตั้งกล้องเดี๋ยวค่อยเก็บมากินครับ
อันนี้หน้ากอง เฮ้ยลุงไอ้เหี้ย
เอาไอ้บ้านไทยนี่
ชิมกัน
อ๋อที่ย่างหมูแล้วก็
กูไม่เชื่อเล็กกู
อ้าว
ได้ยังวะ
จริงเลย
มันต้องแกะเนี่ย
นี่เขาก็กำลัง
ได้ยังวะ
แต่แบบ
ได้ยัง
หมายถึงเนื้อเลย
ไอ้เบี้ยด้วย
ฮะ
ไอ้นี่พายเลย
เปรี้ยวปะ
ครบเลย เนี่ยอร่อยเลย
เดี๋ยวปลาร้าไม่ต้องใส่
ครึ่งช้อนนะ
มาไอ้บ้านเรามานี่
อุ้ย
เยอะค่ะ
อ้าวแล้วใครมันมามันใครวะ
มันทำครับ
เหยียบแบนเลย
ที่ย่างทำที่ย่างหมูนะครับ
กินเลยอุตส่าห์ย่างตั้งนาน
เนี่ย
ดันเลย
เหยียบแบนเบ้แล้วเหยียบแบนเลยมันจะปะปัว
ไม่เจอครับ
อืม
มันปะปัว
เราจะไปตามปลาอีกรอบ
ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้วไอ้ลูกไม่ต้องตามแล้ว
เราฟัวเราฟัวละ
ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ
รอให้มันนิ่งๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปตามแล้ว
ใส่หนาวใส่หนาวครับ
อืม
นี่
รอให้มันเงียบๆก่อนเดี๋ยวเราจะไปตามแล้ว
โอ้แต่แมวอร่อยมาก
โหเหมือนพ่อครัวคนหนึ่งครับ
เออเรื่อยๆเลยครับ
ใส่พริกกี่เม็ด
ทำกับข้าวให้เมียกินทุกวันครับ
ไม่มีเมียครับ
มีแต่แม่ครับ
ครับวัตถุดิบหลักครับ โอ้ยเยอะ
ปะเจี๊ยบ
มันรูเลย
เอา
คนฉลาดน้อย
แต่น้อย
เอามึงเอากุญแจรถไปให้ฉัน
ช้า
ทำได้กระเป๋าอะไรทำได้กระเป๋านั่นเลย
คว้า
ได้ยินด้วยเหรอวะ
ได้ยัง
กระเป๋าตรงนู้นนะคน
เปรี้ยวชิบหาย
เอาไปใส่ที่กระเป๋าเอาไปใส่ที่กระเป๋านั่นนะเราจะขึ้นบนนะ
ไม่เค็มเหรอ เค็มปะ
เปรี้ยวเผ็ด
หนาว
เอาเปรี้ยวกับเผ็ด
ไอ้ไอ้พระไอ้เอาหมูหมูไอ้พระไอ้ลูก
พอปะ
ไอ้หมูเถอะใส่มาใส่มา
พอปะ
ทำไมไม่มีสีส้มอ่ะ
อื้อหือใส่ไปครับ ใส่น้อยเชฟน้อยครับ ใส่มากเชฟมากครับ
ไปแล้ว
อุ้ยเหมาะขนาดครับ อุ้ยพอ
มา
บอกขนาดพอก่อน
ไอ้พวกมันก็ช่วย
คนไม่ได้อะไรเยอะ
ใส่ใส่เชียร์เชียร์เออ
โอ้ย
ไอ้โก้ช่วยแม่ก่อน
นับเช็ดเวลา
อายุไม่เกิน ไม่เกินเท่าไหร่อย่าทำตาม
สิบเก้าครับ เพราะตอนนี้เขากฎหมายใหม่ครับ อายุไม่เกินสิบเก้าอย่าทำตามเลยครับ เพราะผมอายุยี่สิบสองครับ
นะแชมป์ไทยทางนี้แชมป์
อืม
อันนี้ก็ย่างหมูนะครับ
อันนี้เราก็จะย่างหมูนะครับ เนี่ยครับ ระหว่างพี่ลุงกับพี่ซุงนะครับ
ไข่ให้มัน
ใครวะพี่น้องก็ไปสู้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวกันเนี่ยมันจะเขาจะเอาหมดอย่างลูก
มาพอเดอร์ไม้มันจะอันนั้นเปล่าไม้เปล่า
เดี๋ยวหาทวัน ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวหาทวันกันเดี๋ยวทวันตัดกัน
อายุไม่เกินสิบจืดเลย
นะครับเรามาดูส้มตำนะครับ
จืดอะไรวะจืดใส่มะละกอเยอะใส่มะละกอน้อยเด้อ
แต่นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับ
ใส่มะละกอเยอะไป
เฮ้ยนายนายนายเรา
โอ้ชิมบ้าง
อร่อยครับ
ได้ได้หยุดกัน
ถึงสี่จะจืดแต่เราก็อยู่ในมืดนะครับ
ตามอีกครั้งหนึ่งแบบแบบเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าใส่เส้นน้อยๆอันนี้เส้นเยอะเกิน
ได้
ถึงสี่จะจืดแต่เราก็อยู่ที่มืดอยู่นะครับผมเนี่ยครับข้างบนเป็นไม้ครับ
ครับ ใคร ใครบอกแม่อร่อยครับ ลองมากินเองครับ จะได้รู้ครับอ่ะอร่อยหรือไม่อร่อยครับ
ใส่เส้นเยอะเกินอันเนี้ยใส่เส้นน้อยๆ
ครับ ครับ
คนที่สอนน้ำนองเยอะไปหน่อย
โอ้โคกแรกมันแยกทางครับ
คงต่อไปเราก็ต้องแยกใจ
เออ
เย
หวาน้เจี๊ยบ
ปัดเปไปหาใจเธอ
เออ
ฮะ
ใครกันเนี่ย
วันนี้เราเจอสิ่งแปลกปลอมนะครับ
ตอนนี้ซัดกันแล้วครับ
นะครับอืม
ตอนนี้ซัดกันแล้วครับซัดกันได้เลยครับ
ซัดกันแล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะไม่เหลือไปเป็นไงบ้างครับ
แม่
อร่อย
ครัวเป็นไงบ้างครัว
อร่อยครับอร่อย
ไหนเยอะซิมเบิง
อุ้ยมันมีอะไรวะ
อืม
เออไม่
อืม
เละ
อืม
กินมั้งอีกินมั้ง
มาให้กินวะอะก็ฟังเสียงดีก็ฟังเสียงงับงับนี่ฟังเสียงกินนะครับอืมอืมอืม
น้ำมันมีอย่าง
อืมเดี๋ยวไปดูส้มตำโคกซองกันเลยครับ น้ำนองเยอะไปหน่อยครับ
ใครอยากมาที่นี่ครับพิกัดนะครับ บางนนท์นะครับพิกัดนะครับ
นี่ครับ ในป่าบอหวีตะว่องครับ
อืม
บอบีตะวองแค่มาตามดูเอาเองครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนครับ แต่มาตามดูกันเองครับ
อืม
ถ่ายวิวนะครับ วิวแบบนี้ครับโอ้โห
หายากครับอือหือ
โอ้โห
ข้อข้อช้อนครับไอ้ช้อนลุง
ปอด
น้ำใสๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะ
ปอด ครับ ไฟก็กระจกครับ
ลุงช้อน
ใส่ว่ากระจกก็ต้องน้ำเบอร์วี่ตะวังครับ
เขาน่าได้กินทองของเขานะ
คนน่ะ
คนน่ะคนหนึ่ง
ตำส้มตำเป็นอยู่นะครับ
ครับดูโค้งนะครับท่วงแล้วครับ หมดครับ หมดแล้วครับ
สวบครับ
ให้มันกินกันไปจังวะเฮ้ย
นะครับ
ยังตอบลงนะ
น่าจะหมดแล้วนะครับเฮ้ยเราไปชมกันอีกรอบครับเฮ้ยพอพอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นดิ
พอก็
เดินใครเดินเหยียบวะ
ไม่รู้อะนะครับหมดแล้วนะครับ
มันอร่อยครับ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหมอร่อยมาดูเอาเองครับ
นะครับวิวน่าชมน่าทานน่าอร่อยมากครับ
ถ่ายติดอย่าติดอย่าติดอย่าถ่ายติด
แบบคนที่สองเสร็จยังครับ
เมื่อค่อยแชมป์มา
ยังไม่ใช่ครับเดี๋ยวมาย่างหมูก่อน
นะ หมูนะครับ นายผักหวานย่างหมูโชว์เป็นหนึ่งสเต็ป
ไม่ได้มีอุ้ยเดี๋ยวมันตกอ้าย
เฮ้ยมัน
มาช่วยหน่อยดิเพราะ
ไฟ
หมู
ไฟแรงเหมือนรถแล้วบิดร้อยยี่
ฝั่งนี้ยังไม่สุดแล้วฝั่งนี้ก็จะสุด
เดี๋ยวโมเยอะ
ของที่สองครับ
ไปดูส้ม
ถ่าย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 ไปเดี๋ยวตั้งพร้อมเลยเดี๋ยวตั้งอันเนี้ย
ไปดูของที่
ไม่ใช่ผมไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใช่กูใส่แบบไม่เผ็ดแล้วก็หวานสไตล์กูอะไม่เผ็ดก็หวาน
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็รอหมูสุกนะครับ ส้มตำเราเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ใช่โกโก้ลูก
รอหมูสุกเดี๋ยวก็จะโซโล่กันแล้วนะครับ ตอนนี้
มีตัว มีตัว
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
ป้า
ลุกดิ
ติดลำห้วยนะครับ
ไม่
ใส่เสื้อเหรอ ใส่เสื้อเหรอ
พอดูพอดูนะ
พักวันเอาเสื้อให้น้องหน่อยไป เอาเสื้อให้น้องหน่อยเหรอ
ไอ้บุ้งมันจะ
เดี๋ยวเรารอหมูสุกเราก็จะโซโล่กันแล้วนะครับ
ใบเอานะ
แต่กูเป่าให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับอันนี้พ่อครัวนะครับหัวป้านะครับส้มตำตำปูปลาร้า
ยังไม่ได้เอาปูมาเลยนะ
เดี๋ยวปูเราจับเอาเถอะเนี่ยในห้วยนี่แหละ นี่นะครับ
ครอบครัวหน้าตาก็ดี
เฮียก็กำลังทำส้มตำ
เอาว่าเดี๋ยวไปนั่งกินข้างนอกด้วย
อืม
อืม
ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้กระมังนู้นน่ะฝุ่นหล่นหมดละ
ที่ครับ
อย่าโดนอันนี้เยอะ
เออ
พี่นุ่นก็กำลังจะ
เนี่ย
บังเงินนะครับ
อืม
ผมกูว่ามันหนักแล้วมันไปห้าหม้อกันเนี่ย
เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวหน้ากันหน่อยนะ
ใส่เหลืองกันนี่เลย อืมอืมกินน้ำตาลเล่นเหรอมันก็กำลังจะใส่ลงจาน
ข้าวตัว
นี่
ให้ตังค์มานี่ตังค์ตังค์คนเดียวหมดเดี๋ยวกูบอก
เออจริงไอ้เหี้ยตังค์อะ
เอาไปล้างนี่ลุก
เพราะวันสวัสดีเปิดกล้องอย่างละเปิดกล้องเลยนะ
อ๋อน้ำตาลเอง
บอกเออสวัสดี FC นะเดี๋ยววันนี้ลงมา
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านวันนี้
ทำ พูดดังๆว่ะนี่เรา
อืม
นะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
มา
อ่า
เล่นน้ำดำน้ำดูปะการังปลูกป่า
นี่
เต็มเลยนะ
เปิดกล้องอยากเปิดดังๆเลยเพราะแล้วเนี่ยวันนี้เรามากับพ่อ
สวัสดีค่ะ
มากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
อะไร มองทำไมก็สวัสดี
อะ
สวัสดี
โอ้ยเยอะอะไร
นะ
อะ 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 ไม่มีแล้วอะพูด
เป็นไง
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้พวกหนูมาแล้ว
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำแล้วก็มาตำส้มตำกินข้าว
กินข้าว อ่า อ่า
ย่างหมูนะ
อ่าย่างหมูแล้วกลับกับเพื่อนเพื่อนพี่พี่พ่อพ่อ
เล่นฝ้าย มันก็รอ
กับ
น้องๆนะ
ข้าวดิ
ใช่
อ่านี่นะครับ
นู่นพวกพี่อยู่นู่น
นี่นะครับ วันนี้เราก็มากันหลายคนนะครับ
ดกเลยไอ้เหี้ยมาละ
มาเจ็ดแปดคน
เราไปนี่ ตอนนี้หมูเราไฟไหม้ไปแล้วครับไม่มีใครดูเลยนะครับ นี่นะครับหมูเรา
อืมตั้งแต่คืนอยากกินน้ำปีไหม
มีส้มตำนะครับส้มตำโน้นอันนู้นเป็นส้มตำนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนะครับ ก็กลับสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
พี่ขั้วอมไอ้ก้อนหิน
ผมทำไม
ไม่รู้
นะเดี๋ยวตอนนี้หมูเราก็กำลังจะสุกแล้วนะครับ อีกนิดนึง
มึงจะกินนะมึงเหี้ยมึงหิวข้าว
อีกนิดนึงสุกแล้วครับ
ไม่ใช่พี่ขั้วอม
ผมปาก
อันนี้นะครับเป็นหมูย่างนี่นี่กับข้าวนะครับ กับข้าวของเรา นี่นะครับส้มตำนี่นะส้มตำเราตำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วครับ
เอาเรือแก
เฮ้ยไปเก็บผักกูดมากินกับส้มตำมันได้ป่ะผักกูดผักบุ้ง
หาไม่เจอเลย
ผักกูดผักบุ้งอะผักอะเป็นผักอะไรก็ได้ป่ะหมูสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอหมูสุกแล้วจะโซโล่ละ
เฮ้ยจะล้ม
เนี่ยเดี๋ยวหมูเราสุกแล้วก็จะกินข้าวแล้วนะครับส้มตำเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วนะครับข้าวเราห่อมาจากบ้านนะครับ เราแค่รอหมูสุกแล้วก็จะกินกันละ
พี่กวน
นี่ครับ ตอนนี้กับข้าวเราเสร็จแล้วนะครับส้มตำหมูย่างนะครับ
แต่จะเอ็มเหรอ
แล้วก็แกงนะครับ
คืออะไรครับ
มัน
ตอนนี้ก็กำลังซัดกันอร่อยเลยนะครับเนี่ย
เอ็มมึงโง่มึงไม่รู้จักหรอก
นี่ครับนี่ไอ้คว้ามากินข้าวมาเอาเมียเอาเมีย
ไม่มี
มาเงี้ยเอาเมียกูดิกูเกดิเอาเมียเอาเมียกูดิกูเกดินี่นะบรรยากาศ
ควายจานกว่ามาคมหกใบอะ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
แล้วใช้ด้วย
นี่ไอ้จานหนึ่งนี่อะ
แล้วเอาใช้ด้วย
อาชากินกับผักหวานก็ได้เรากินเลยคนละจานคนละจานไม่เป็นไร
หนึ่งตัว
เออ นี่นะครับนี่ซัดกันอร่อยเลยนะครับ
มึงดูจานมันไม่ไปเอาสักที
นั่นแหละข้างล่างนั่นแหละข้างล่างโก้อะบอกให้กินให้พร้อมให้แกะให้พร้อมกัน เอาออกไปข้างนอกดิขวะเอาไปข้างนอกข้างหลังนั่นแหละจะได้ไม่เกะกะเหรอ
อืม
ปีใหม่ไฟลุก
เอาออกไปเลย
เอาหมูให้ขวชิ้นหนึ่งหมูส้มตำนี่ครับอร่อยเลยนะครับ
นะพ่อหมูพ่อยังไม่ได้
เออก็เรียกไปพอหน่อยหนึ่งพอพอกินนิดเดียวพอ
พ่อช้อน
บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ
อืมอืมว่าอืม
ช้อนนี่ไงเนี่ยจานส้มตำนี่ไงก็ไม่ช้อนด้วย
จะจะตักเขา
เอาใครโทรมาวะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกันนะครับ
เหรอ ฟาร์ม
อยู่ห้วย
อยู่นี่อยู่ไหมเอาคุยกับพระ
เออมีอะไร มีอะไร อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อยู่นี่
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
อยู่ด้วยกันนี่แหละเนาะ
ไอ้ไฟ
บ้านอยู่บ้านเพื่อนมัน
ไอ้ไฟไปไหนวะเนี่ย
มันก็
ไม่เป็นไร
มันเป็นไง
ไม่สบาย
ไอ้พวกไอ้พวกเล่นหมูยัง
ได้แล้วก็เราจะเข้า
ไม่รู้คุยกับไหนดูดูคุยกับแมว
เนี่ยไปเอา
พวกได้หมูยัง
ได้แล้ว
ส้มตำเนอะ
ไม่กินทั้งหมด
เนี่ยแกงเนี่ย
มูหายไปหมดเหรอเนี่ย
แกงน่ะ
ไอ้แชมป์มึงมามั่วมึงมองดีมึงจะเห็นหมู
ถ้าปีใหม่ถือนะเรียบร้อย
เอาหมดเลย
ตัวนี้ก็มันต้อง
ก็ใส่ข้างหน่อยนะครับหมดละ
กินกับมือเอาจะอร่อย
ตักข้าวหน่อยดิตักข้าวตั้งหน่อย
พ่อกินหมูคนเดียวเลย
หมูชิ้นหนึ่งแบ่งกันสองคนนู้นกูแบ่งกันว่าเนี่ย
เดี๋ยวแบ่งแบ่งไอ้ลุงไอ้นนท์กู ไอ้พวกคนเดียว
พ่อก็หนูก็ไม่กิน
เพิ่มแบ่งอะค่ะ
คนเดียว
อืม
ว่ามันชิ้นใหญ่เปล่า
เล็กให้หมูไปแล้ว
อร่อยประจำอร่อย
มึงได้พักกูดตรงๆนะไอ้ลุง
ห้าเด็ดนั่นแหละตามนั่นน่ะ เออเอาข้าวมา
อร่อยปะก็
ครับ
ก่อนแม่ง
ไหนอืม
ใครอยากใครป่ะได้แล้วป่ะผมอยากใช้
ดีไหม
ผมหมดเลย
คนอะแก่งอะหยิบไปหมูไม่แต่หมู
ยังไม่ได้กินเลย
อืม
โอ้จะกินยาก
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ เริ่มหมดละนี่นะครับนี่ของแท้แน่ของแท้นี่ไหนไหนนี่ เก็บผักสดๆแล้วครับ จากห้วยนี่ นี่ นี่นะครับของแท้ครับอันนี้ สดๆจากห้วย <laughs> ของแท้โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบายครับ
มีอาการมึงดูครับ
บรรยากาศริมห้วย น้ำเย็นๆนะครับ